สวัสดีครับท่านผู้ชมหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านมื้อนี้ เฮาสิมาเก็บบักขาม ส้มใหญ่นะครับ เก็บบักขามส้มใหญ่ อันสวนคุณแม่นะครับเราปลูกไว้บักหลายเลย
อืม
ครับ ครับนี่ มาฮอดแล้วครับ สวนบักขามมันบักขามส้มบักขามพันธุ์ยักษ์พันธุ์ใหญ่ครับ ลักษณะหน่วยก็สิใหญ่ๆยาวๆใหญ่ๆใหญ่อีหลีครับเดี๋ยวเราไปหา ป่าเขาก็ปลูกตรงนี้ปลูกอ้อยครับ ท้ายสวนเขาก็ปลูกอันมะขามครับนี่ มะขามมันมะขามส้มแต่มันเป็นมะขามมันพันธุ์ใหญ่หน่อยนึงครับ อันนี้ครับ มันเฮ็ดแนวกินบ่ค่อยแซ่บดอกมันส้มโดดส่วนหลายก็สิเฮ็ด พวก เฮ็ดมะขามอิหยังก็มะขามดองเด้
แม่นฝากเขาใหญ่
มะขามดองแหน่หรือว่าเอาไปเป็น
นำ
มะขามกินส้มกินหยังเสียได้ครับ แต่ว่ามันก็ขายง่ายอยู่ เพราะลูกใหญ่ฝักใหญ่ผู้ใดเห็นผู้ใดก็มัก แต่ว่าเอาไปปรุงอาหารนี่ถ้าปรุงแบบบ้านๆเรานี่มันก็บ่ค่อยนั่นส่ำใด มันก็บ่ค่อยแซ่บส่ำใด แต่พวกกุ๊กพวกหยังเขาอาจจะมักแบบนี้ก็ได้ครับ เขา ก็แล้วหน่วยใหญ่อยู่เด้อเนาะ แต่ว่าอันนี้มันอยากบ่ค่อยดีส่ำใด
ถึกน้ำฝนตก
ฝนมันตกใส่ โอ้มดก็หลาย หน่วยใหญ่ครับ
ได้บ่
มันหน่วยมันเริ่มบ่ค่อยดีแล้วครับมันถูกฝน มันจะเป็นมอดครับ มันความชื้นมี อาจจะพอใช้ได้
ฝนตกเด้
อาจจะพอใช้ได้อยู่
เอาไปตากแดดติโอ้
โอ้หมดอะ มดก็กินมดกินส้มว่ะ โอ้ เอาละ อ่ะเดี๋ยวนะ อันนี้เป็นฝักสองไนครับมันก็ประมาณนี้แหละครับ อันนี้เติบอยู่พอได้อยู่ เอาละ ใช่ โอ้แต่เก็บยากอยู่ดอกแต่มันดีอย่างนึงมะขามมันคือกิ่งมันเหนียวมันบ่นั่น ครับอันนี้เป็นปลูกธรรมชาตินะครับ การใส่ปุ๋ยอาจจะบ่ค่อยมีครับตามผู้เฒ่าผู้แก่เราปลูกเนาะเราก็ตามที่ว่าเรามีเหียมีแฮงเฮ็ด ก็ได้ผลผลิตบ้างอยู่นิดหน่อยครับแต่บ่ได้หลายเพราะว่า ปลูก โดยใช้ศาสตร์ของชาวบ้านอย่างเดียว เราบ่ได้แบบ ศึกษาแต่ก็ใช้ประสบการณ์ครับวิธีการเก็บก็ ปีนแน่ ต่อยแน่ครับ เป็นมะขามส้มหน่วยใหญ่ๆครับมะขาม สำหรับอันขายอันเป็น มะขามเฮ็ดปรุงอาหารเนาะหรือว่าเอาไปเฮ็ดมะขามดอง
น้ำจิ้ม ลูกชิ้น
มัน จะเป็นปลูกเป็นแถวเป็นแถวยาวสิครับแต่มันก็ได้5 ปีแล้ว ผลผลิตก็เริ่มได้แล้ว วันนี้เขาก็มาเก็บบ้างนะครับเพราะว่า คุณแม่เราเก็บไปแล้วเขามาว่าทัน มันก็เลย เป็นแบบนี้แต่ฤดูกาลใหม่นี่ดอกมันออกเลยเด้ครับนี่ มันมีดอกแล้วเนี่ยท่านผู้ชมมาเบิ่งครับแต่ดอกปีหน้าครับ รอปีหน้า นี่ รอปีหน้าได้เลยครับ สำหรับฤดูกาลหน้าฤดูกาลนี้ มันเราเก็บไปแล้วแต่เขาก็มาเก็บบางส่วน ก็ได้แน่อยู่ครับแต่มันถือฝน นี่มันมีดอกแล้วดอกก็เริ่มดกอยู่ปีนี้คาดว่าน่าจะดกอยู่นะ อันนี้มันดำไปละ นะ
หน่วยใหญ่พันธุ์หยังเนาะนี่เนาะ
ขามจัมโบ้ ขามส้มจัมโบ้
ใหญ่ตลาดมากเด้เพราะมันใหญ่ อ้วนท้วน
ใช่ โอ้แต่เก็บยากอยู่ดอกแต่มันดีอย่างนึงมะขามมันคือจริงมันเหนียวมันบ่นั่น คนนั้นมันใหญ่อยู่เด้อเนาะ แต่ว่าอันนี้มันอยาก บ่ค่อยดีส่ำใด
ถึกน้ำฝนตก
ฝนมันตกใส่ โอ้หมดก็หลาย หน่วยใหญ่ครับ เขาไปเก็บมาแล้วครับเขาก็มาเทไว้แต่ปอก ก็ได้อยู่ครับ อันนี้จะเด็กแม่เรา เก็บมาแล้วเขาก็มาเล็มเบิ่งแต่ว่าโอ้หน่วยใหญ่เนาะ ถ้าหน่วยดิบสิบ่2 ขีดบ่2 นิ้ว2 นิ้วมือมากกว่า เห็นบ่ครับ ใหญ่เด้ ขามใหญ่เขา มันแกะเบิ่งนวลมัน โอ้มันค่ะโอ้มันสิคล้ายๆเป็นบักอันนั่นเลยสิเป็นอันซาๆแบบ เป็นน้ำตาลเลยเนาะ อันนี้เขาสิเอาไปแกะอยู่พุ่นหรือเขาสิแกะไปเลย เฮ็ดจั่งใด
แก้ไปเลยแหละ
นี่เบิ่งล่ะ
ก็อยู่ผู้หญิงมันว่างเนาะ
อยู่พี่เขาแกะ
มันมาพักผ่อน
โอเคเดี๋ยวเอามาแกะเบิ่ง เอาก้างออกบ่ เอาบ่
บ่ต้องเอาออกดอกบางเจ้าก็ให้เอาก้างออกบางเจ้าก็
อันนี้เขาสิบ่เอาก้างออกเบิ่ง
พอเราเอาก้างออกก็ถามหากาง
อันนี้เขาสิเหลือก้างไว้เนาะ
อืม
เห็นบ่ครับเขาแกะ ไปเบิ่งอันที่ว่าเขาแกะไว้แล้วที่เอาก้างออกอยู่พุ่นดูมันมีเป็นใดแน่พุ่นละพูดหลายๆพุ่นบ่ต้องตับดอกสต็อปไว้
ย่าเลาเอาก้างออกเด้อ รึจั่งใดรึสิเอาออกคือเฮ็ดคือเลา
เอาก้างออกบ่ออกก็ได้ฮะลังเจ้าเขาบ่เอาเรียกบ่อยากเอาก้าง มันเริ่มดำแล้วเพิ่นมันเริ่มดำนิดๆเอาไปเบิ่งอันพุ่นล่ะไปเบิ่งไผ่กัน
เพราะมันบ่เป็น
อันนั้นเอาก้างออกวะ
ออก
ได้จากโลได้หลายโลอยู่มั้งนั่น
ประมาณ20 อยู่ดอก20อะ